CHERY OMODA อาจนำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้มาขายในไทยก่อน OMODA C3 EV สำหรับการปรับเปลี่ยนรถยนต์ไฟฟ้าจาก OMODA ให้เข้าสู่รถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่ อี พี นี้นะครับเราก็ไปเจอหนึ่ง line-up ของรถยนต์ไฟฟ้าจาก CHERY ที่เผยถึงการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นถัดไปในแบรนด์ OMODA and jaecoo โดยมีทั้งรถใหม่ในขุมพลังไฟฟ้าล้วนไฮบริดและ Plug-in Hybrid นะครับ ไม่ว่าจะเป็น jaecoo ซิก ที อี วี ที่อาจจะเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ หรือแม้กระทั่งรถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นเรือธงของ OMODA นะครับ อย่าง OMODA ซี ไนน์ เอส เอช เอส และส่วนของ Hybrid ไฟฟ้าอย่าง OMODA ซี ไฟว์ เอช อี วี และ jaecoo ไฟว์ เอช อี วี ซึ่งในส่วนของไฟฟ้าล้วนนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่เราสะดุดกัน เพราะไม่มีข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้มาก่อน นั่นก็คือ OMODA ซี ไฟว์ เอฟ แอล ที่โผล่มาแบบงงๆ พร้อมกับ OMODA ซี ทรี อี วี หรือว่า ซี สาม อี วี นะครับ และถ้าดูจากภาพไทม์ไลน์แล้วอาจจะมาในต้นปีหน้าหรือปลายปีนี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นการประกาศการเข้าสู่ยุคใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนในแบรนด์ OMODA และที่เราสะดุดนะครับ ก็เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้า OMODA ซี ไฟว์ โฉมนี้สำหรับในจีน เป็นโฉมใหม่ของรุ่น Plug-in Hybrid แต่ในไทม์ไลน์นี้นะครับกลับเป็นในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าล้วน และเขียนกำกับชัดเจนนะครับว่าเป็น บี อี วี ส่วนเรื่องของการออกแบบดีไซน์สำหรับ OMODA ซี ไฟว์ เอฟ แอล บี อี วี นะครับ ก็มีความคล้ายกับ OMODA ซี สาม อี วี ที่เป็น character ของรถยนต์ไฟฟ้า OMODA ยุคใหม่ ซึ่งรุ่นแรกนะครับที่ใช้ character แบบนี้จะเป็น OMODA ซี เจ็ด ที่มีจุดเด่นในการปรับเปลี่ยนในส่วนของชุดไฟหน้าและไฟท้ายใหม่ โดยเป็นลายสายฟ้า พร้อมปรับ shape ของโคมไฟ ดี อาร์ แอล ให้ดูเฉียบคมยิ่งขึ้น ถัดลงมานะครับก็จะเป็นชุดไฟขนาดใหญ่แยกซ้ายขวา โดยมีการออกแบบกรอบโคมไฟหน้าให้มีความเชื่อมต่อกับช่องดักอากาศ และทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น ส่วนเส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับก็ยังดูมีความเฉียบคมในสไตล์สปอร์ต และในส่วนของกระจกมองข้างนะครับก็ยังมีการติดตั้งไฟเลี้ยวพร้อมกล้อง ซึ่งมือจับประตูนะครับยังคงเป็นแบบเดิม นอกจากนี้นะครับยังมีการออกแบบเสาและแนวหลังคาให้เป็นสีดำรับกับชายด้านล่างของตัวรถในสไตล์ two-tone และครีบฉลาม พร้อมติดตั้งสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่สาม และในส่วนของไฟ แอล อี ดี ท้ายรถนะครับก็ยังเป็นทรงเดิมแต่มีการปรับ detail ของไฟ แอล อี ดี ให้เป็นลักษณะสายฟ้าสอดรับกับไฟ ดี อาร์ แอล ที่ด้านหน้า ส่วนในเรื่องของดีไซน์ภายในนะครับก็ยังคงมีการออกแบบให้ดูสปอร์ต two-tone โดยโทนสีนะครับก็ดูไปในทิศทางเดียวกัน แต่สิ่งที่ต่างจาก OMODA ซี ไฟว์ อี วี ที่ขายในบ้านเรานะครับก็จะมีเรื่องของหน้าจอแยกระหว่างหน้าจอควบคุมและจอกลาง โดยมีการลดขนาดหน้าจอควบคุมอยู่ที่ สิบ นิ้ว และปรับขนาดจอกลางให้ใหญ่ขึ้น ส่วนคอนโซลกลางนะครับก็ยังคงมีอุโมงค์ไว้วางของและเชื่อมต่อกับสาย ยู เอส บี ตามสมัยนิยมนะครับ เหนือขึ้นมาก็จะมีการติดตั้ง Wireless Charger ช่องวางแก้วน้ำแบบแยกส่วนและปุ่มควบคุม ช่องเก็บของพร้อมเป็นที่พักแขน และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ส่วนเรื่องของขุมพลังและสมรรถนะ และระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็ยังไม่มีการเผยสเปคสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้เลย อย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าโผล่มาพร้อม OMODA C สาม บี อี วี แบบงงๆ แล้วเราก็ยังหาข้อมูลไม่เจอนะครับ ซึ่งกระแสของ CHERY OMODA and jaecoo ในช่วงเวลานี้สำหรับประเทศไทยก็ยังค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะนอกจากรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวใหม่จะตลาดแตกแล้ว การจัดการปัญหาก็มีความรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยเคสแรกที่มีปัญหานะครับ มีการประเมินและจบงานภายใน สี่ วันเท่านั้น โดยหลังจากที่รถได้ทำการสไลด์เข้าไปตรวจเช็คนะครับ ก็ทราบว่าปัญหาของรถยนต์ jaecoo รุ่นที่เกิดเหตุนี้มาจากปลั๊กที่เกี่ยวข้องกับการชาร์จแบตเตอรี่ ลูกเล็กไม่แน่น ทางศูนย์บริการนะครับได้ทำการแก้ไขและอัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่มเติม และทดลองขับเพื่อให้มั่นใจว่ารถกลับมาใช้งานได้ปกติ และมีความเสถียรยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนของบริการหลังการขายนะครับก็ถือว่าเมื่อเกิดเหตุผิดปกติหรือว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดแล้ว ทาง CHERY ได้ส่งรถสไลด์มาอย่างรวดเร็ว และมีการอัปเดตสถานการณ์ตลอด ส่วนประเด็นอื่นๆของ jaecoo ไฟว์ อี วี ที่น่าติดตามนะครับ ก็เป็นประเด็นปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ การเคลมชิ้นส่วนที่บอกว่ามีอะไรพร้อมในประเทศไทยแล้ว จะเคลมได้ไวหรือไม่นะครับ ส่วน OMODA C สาม อี วี ที่เราเคยแชร์ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ไปแล้วนะครับ ก็ลองมาส่องดู feedback จากคอมเมนต์ต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้กันบ้างนะครับ อย่างคอมเมนต์นี้นะครับที่บอกว่าเปิดมาตีกันเองไม่ได้มาตีกับใคร ส่วนตัวก็มองว่าก็ถูกอยู่นะครับ เพราะทำมาเหมือนแข่งกับค่ายตัวเอง แต่มองอีกมุมหนึ่งนะครับก็คิดว่าทาง CHERY OMODA and jaecoo เข็น OMODA C สาม ออกมาเผื่อว่าคนไทยนะครับอาจจะไม่ชอบสไตล์การออกแบบของ jaecoo ที่ออกไปทางสายลุย เพราะภาพรวมๆของรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ OMODA นะครับก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตที่มี character ค่อนข้างต่างจาก jaecoo พอสมควร ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับที่บอกว่า CHERY มาแรงทำให้ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจีนอื่นต้องลดราคาอีก ซึ่งส่วนตัวนะครับก็มองว่าการที่ CHERY เปิดราคา jaecoo ไฟว์ ออกมาขนาดนี้นะครับ หรือว่าแง้มราคา OMODA C สาม ว่าจะอยู่ที่ราคาประมาณนี้ โดยเป็นช่วงราคา ห้าแสน ทำให้หลายๆคนนะครับคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าของ CHERY OMODA and jaecoo อาจจะไม่เปิดราคามาเพื่อลดราคากันหนักๆเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว เพราะการลดราคานะครับก็กระทบต่อความเชื่อมั่นของคนที่ซื้อก่อนด้วย และอาจจะไม่มีใครกล้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเหล่านี้ตั้งแต่แรก เพราะว่าซื้อแล้วผ่อนไปได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ คนมาซื้อทีหลังอาจจะผ่อนหมดก่อน หรือว่าได้ความคุ้มค่าที่มากกว่าก็เป็นได้ แต่ถ้าถามว่ารถยนต์ไฟฟ้า อี วี จีนมีสิทธิ์จะลดราคาอีกไหมนะครับ ส่วนตัวก็มองว่าหลายๆรุ่นอาจจะมีสิทธิ์ลดราคากันอีก เพราะว่าบางรุ่นนะครับตั้งราคามาสูงกว่าต้นทางค่อนข้างมาก อย่างเดียวไม่พอนะครับ ยังใช้เทคโนโลยีล้าหลังกว่าต้นทางอีก ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเทคโนโลยีใหม่ยังไม่เสถียรหรือว่ายังไม่ปลอดภัยดีพอ ทำให้ยังไม่มั่นใจที่จะใช้ในต่างประเทศ หรือว่า เป็นเพราะว่าประโยชน์ของการแชร์ part กับเทคโนโลยีเก่า อาจจะทำให้มีอะไหล่สะสมได้มากกว่า หรือว่าหาอะไหล่ได้ง่ายกว่าเมื่อเกิดปัญหา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าใครรู้ในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า CHERY คิว คิว มาแล้วไปเหมือน Daewoo ซึ่งสำหรับ CHERY คิว คิว นะครับก็เป็นรถยนต์จาก CHERY อีกหนึ่งรุ่นที่สร้างภาพจำให้กับคนไทยสำหรับแบรนด์ CHERY นะครับในส่วนนี้เนี่ยเราอธิบายเกี่ยวกับการกลับมาอีกครั้งของ CHERY ไว้หลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ CHERY คิว คิว นะครับตอนนี้ก็มีการเปิดตัว CHERY คิว คิว Generation ใหม่ในรูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนแล้ว คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าต้องดูอะไหล่และศูนย์บริการด้วย เรื่องนี้บริษัทจีนยังตามญี่ปุ่นอีกไกลอ่าส่วนตัวนะครับมองว่าประเด็นนี้นะครับก็เป็นประเด็นเหมือนกับหลายๆแบรนด์เลยนะครับแล้วก็ CHERY เพิ่งกลับมาทำตลาดรถยนต์ในประเทศไทยได้ไม่นาน อาจจะต้องดูกันยาวๆนิดนึงนะครับและก่อนหน้านี้ปริมาณยอดขายของ CHERY Omoda and jaecoo อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่นะครับซึ่งเท่าที่ดู feedback ปัญหาต่างๆ หรือว่าระยะเวลาการแก้ไขปัญหาของแต่ละเคสก็ไม่นานมาก ซึ่ง jaecoo ไฟว์ อี วี นะครับ น่าจะเป็นรุ่นที่น่าจับตามองเกี่ยวกับปัญหาและบริการหลังการขายมากที่สุด เนื่องจากได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากในเวลานี้ คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าโครงการรถยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติที่มี CHERY รวมอยู่ด้วย สงสัยพับแผนเก็บเข้าลิ้นชักไปแล้วมั้ง ส่วนตัวนะครับก็คล้อยตามคอมเมนต์นี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า CHERY Omoda and jaecoo เนี่ยจะเปิดรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละรุ่นมาในราคาประมาณนี้ แล้วแบรนด์ไทยจะแข่งขันยังไง หรือใครพอจะคิดออกนะครับว่าจุดด้อยของ CHERY Omoda and jaecoo มีอะไรบ้าง แล้วเราสามารถแข่งขันกับเขายังไงได้บ้าง เพราะเราก็เป็นแบรนด์เกิดใหม่ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าถ้าออปชันเหมือน jaecoo ไฟว์ อี วี แต่ราคาถูกกว่าแตกแน่ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า jaecoo ไฟว์ อี วี เนี่ยถึงจะใช้แพลตฟอร์มรถยนต์สันดาปหรือว่ารถยนต์น้ำมันนะครับแต่ออปชันที่ให้มาก็แน่นๆล้นๆกันเลย แต่จะให้บีบราคาถูกกว่า jaecoo ไฟว์ แล้วออปชันมาเท่ากันนะครับ อย่าว่าแต่เรตติ้งของ jaecoo ไฟว์ จะตกเลย รถยนต์ไฟฟ้าหลายๆรุ่นที่เป็นคู่แข่งกับ OMODA ซี สาม ที่จะเปิดตัวก็อาจจะเรตติ้งตกด้วยเช่นเดียวกัน และการที่ CHERY Omoda and jaecoo ได้ประกาศว่าจะมีการเปิดตัว OMODA ซี สาม ในประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับ ก็อาจจะมีทั้งคนที่พอใจและไม่พอใจเช่นเดียวกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโล ที่ที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. We're on the NEOTECH_THAILAND.